สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ 13 Toy Review นะครับ จะเป็นรายการที่จะรีวิวของเล่นของสะสมนะครับ ภายในระยะเวลาประมาณแค่ 13 นาทีเท่านั้นนะครับ เพื่อให้คุณผู้ชมทราบคอนเทนต์สุดมัน แล้วก็สนุกไปกับตัวโมเดลแล้วก็ฟิกเกอร์นะครับ และสำหรับตัวที่เราจะมานำมารีวิวในวันนี้นะครับ ก็เป็นตัวแรง ที่ถือได้ว่าเป็นตัวแรงประจำของปีนี้เนี่ย Kamen Rider OOO Tajadol Combo นะครับ ก็จะเป็น โอสร่างนกเพลิงนะครับของเป็นเรียกได้ว่าเป็นร่างสุดยอดของพระเอกก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเป็นร่างที่ฮิตมากนะครับใน สำหรับนักสะสมสายไรเดอร์นะครับ ก็ตัวนี้ก็ ราคาแอบแรงอยู่นะครับ เพราะเป็นสินค้าธรรมดานะครับ ไม่ได้เป็นสินค้า limited ก็จะมีการ ถูกตัดออเดอร์บ้างนะครับ ตามร้านต่างๆ แล้วก็ ใครที่อยากได้นะก็ต้อง เจ็บตัวนิดหน่อยนะครับ ในการที่จะได้เจ้าตัวทาจาดอตัวนี้มานะครับ ครับสำหรับ การรีวิวทาจาดอนะครับ จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราจะไปชมกันเลยนะครับ ครับมาดูที่ตัวแพ็กเกจของเจ้าโอสทาจาดอคอมโบนะครับเจ้าตัวนี้จะเป็น SSF Figuarts นะครับลายของชินโกโชเซโฮนะครับก็เป็นกล่อง iPhone นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูหน้ากล่องกันนะครับ ก็จะมีเป็นรูปของทาจาดอคอมโบนะครับ หน้าตรงๆเลยนะครับ ก็จะให้ดีไซน์ที่ดุดันนะครับ สมกับ เจ้าตัวฟิกเกอร์เลยนะครับ แล้วก็จะมีตาทามาชิคุณภาพนะครับ แล้วก็บันไดแล้วก็ทามาชิเนชั่นนะครับ นี่จะเป็นด้านข้างกล่องนะครับ เขียนว่าโอสทาจาดอคอมโบนะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลัง ก็จะเป็นตัวอย่าง action นะครับของโอสทาจาดอคอมโบนะครับ เอาละเราไม่รอช้าแล้ว เดี๋ยวเราจะไปแกะกล่อง unbox กันเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่อง unbox เจ้าทาจาดอคอมโบเลยนะครับ มาเลย ชึบ ชึบ เอาละครับคุณผู้ชม ตื่นเต้นตื่นเต้น เปิดมาแล้วครับคุณผู้ชม นี่ก็จะให้ใบสักอย่างนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะเป็นใบ คู่มือการเล่นนะครับ ก็จะบอกวิธีการเล่นของโอสทาจาดอคอมโบนะครับ เอาละไม่รอช้าแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ 3 2 1 แดงมาเลยครับคุณผู้ชมโอส Tajadol Combo สวยมากครับ เราจะมาดูภายในกล่องกันนะครับ นี่ด้านบนก็จะเป็นตัว figure นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ มีเหรียญมาให้นะครับ แล้วก็มี อะไรนะทาจา spinner มีโอส scanner มี part เปลี่ยน หลังนะครับ แล้วก็มือ แล้วก็ตัว figure นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็น part นะครับของ ขาของเจ้า คอนดอร์นะครับ หรือขาเหยี่ยว แล้วก็จะมี part ปีก นะครับ part ปีกของโอส Tajadol Combo แล้วก็จะมีเซลเมดันนะครับ รู้สึกนะเซลเมดันของเจ้าตัวโอ๊ตนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ภายในกล่องของเจ้าโอ๊ต Tajadol Combo นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตัว figure เลยนะครับ มาแกะกันเลย ว้าว แดงมาเลยครับคุณผู้ชม นี่นะครับ ชึบ โห อ้าย ตายตายตาย สวยมาก โอ้โห หมุนให้ดูก่อนนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับของ detail ต่อไปเราไปดูจุดขยับกันเลยนะครับ ครับต่อมาเราจะมาดูจุดขยับของเจ้าโอส Tajadol Combo นะครับพร้อมกับ detail รายละเอียดต่างๆนะครับ ตามชุดของเจ้าตัวโอส Tajadol Combo กันเลยนะครับ มาดูที่ส่วนหัวก่อนนะครับ ก็จะมี เป็นรูปของทากะนะครับ หรือนกเหยี่ยวนะครับ โอ้โห ด้านในก็เป็นแบบตาใสเลยนะครับ ก็จะมีตาของเหยี่ยวนะครับ การขยับนะครับ การก้ม การเงย หมุนได้รอบเลยนะครับ ตัวนี้ หมุนประมาณนี้ นี่ โอ้โห สวยมากคุณผู้ชม มาดูที่ detail ส่วน body ลำตัวนะครับ ก็จะเป็น โอแรง circle นะครับ ของทากะคุจากุคอนดอร์นะครับ นี่ เกาะไหล่นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ สามารถ ยืดออกมาได้แบบนี้นะครับ นี่ การยกแขนนะครับ ยกได้สุดมาก โอ้โห คุณผู้ชมดูสิครับ สวยงามมาก การงอศอกนะครับ โอ้โห ไม่ต้องถามเลยลายกล่อง iPhone นะครับ สวยงามมากๆเลย ประมาณนี้นะครับ การงอศอกนะครับ detail ส่วนแขนนะครับ ก็จะมีลวดลายที่สวยงามมากเลยครับ นี่ข้อมือหมุนได้นะครับ การก้มนะครับ นี่ก้มได้ประมาณนี้ การเงย โอ้โห เงยได้เยอะมากครับ ประมาณนี้นะครับ เอี่ยวได้นะครับ นี่ มาดู detail ส่วนเข็มขัดนะครับ ก็จะเป็น OOO Driver นะครับ นี่ประมาณนี้หมุนได้ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น สามารถเอา อะไรนะ OOO Scanner นะครับ มา เสียบเล่นด้วยกันได้นะครับ ก็เสียบยังไงอ่ะ
นี่ประมาณนี้ นี่ครับคุณผู้ชม
ประมาณนี้นะครับ มาดูส่วน ของ body ลำท่อนล่างบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็น จอยลูกบอลนะครับ ของลายกล่อง iPhone นะครับ นี่การกางขานะครับ โอ้โห กางได้สุดมาก นี่นะครับ ยกขาได้ประมาณนี้นะครับ ยกได้แบบสูงมากครับคุณผู้ชม การงอเข่านะครับ ประมาณนี้ detail ส่วนของเกาะขาเนี่ยสวยงามมากเลยครับคุณผู้ชมดูดิ ของเหี่ยว โอ้โห สวยงามมาก นี่ก็จะมีเป็นของแรงด้วยนะครับ ด้านล่าง ข้อเท้าก็หมุนปลายเท้าได้นะครับ เดี๋ยวมาหมุนเท้าได้ไหมขอดูหน่อย เท้าเหมือนจะหมุนไม่ค่อยได้นะครับคุณผู้ชม เหมือนมันจะติดอะไรสักอย่าง แต่ว่าเท้าสามารถยกขึ้นยกลงได้นะครับ แต่ว่ารู้สึกหมุนซ้ายหมุนขวา อ๋อได้ ตอนแรกนึกว่าไม่ได้ มันแข็งๆครับของใหม่ <laughs> สวยงามเลยทีเดียวครับ ย่อ ปลายเท้านะครับ ประมาณนี้ ครับนี่จะเป็นอาวุธของเจ้าโอสทาจาดอคอมโบนะครับก็คือทาจาสปินเนอร์นะครับ ก็จะมี detail ที่แบบสมจริงมากนะครับในลายกล่อง iPhone ตัวนี้นะครับ นี่สามารถ พับได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ เจ้าตัวคันโยกนี้ก็โยกได้นะครับ นี่ประมาณนี้ detail เนี่ยถือว่าสวยงามเลยนะครับคุณผู้ชม มีลายของทาจาดออยู่ในบน ฝาของมันด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเปิดได้แบบนี้เลยนะครับ เจ้าตัวทาจาสปินเนอร์นะครับนี่ไว้ ใส่เจ้าเซลเมดันนะครับ ที่แถมมากับกล่องเจ้าตัวนี้นะครับ เมดันนะครับของทาจาดอคอมโบนะครับ ก็จะมีทากะคุจากุคอนดอนะครับ ก็จะใช้กรรไกรนะครับ ตัดออกมาแล้วก็ใส่ในโอสไดเวอร์นะครับ เพื่อเพิ่มความสมจริงนะครับ นี่จะเป็นด้านหลังนะครับ ของเจ้า คอเมดันนะครับ ก็จะประมาณนี้ สำหรับ accessory ชิ้นต่อมานะครับ เราจะมาดูกล่องด้านใต้กันนะครับ ก็จะเป็น นี่ ขาของ คอนดอนะครับ ก็จะเป็น ขาของแรงนะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่การสามารถกางออกแบบนี้ได้เลยนะครับ ข้อต่อนะครับก็จะเป็นข้อต่ออะไรสักอย่างอะเขาเรียก ประมาณนี้นะครับ ข้อต่อ มันล็อกไว้แล้วครับคุณผู้ชมมันไว้ต่อกับเจ้าตัว ขาของ ทาจาโดนะครับ นี่จะเป็นปีกนะครับของ ทาจาโดคอมโบนะครับ นี่ก็เดี๋ยวถอดออกมาให้ดูนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมนี่ความคุ้มค่าของเจ้าตัวโอ๊ตทาจาโดคอมโบนะครับ ก็ให้อุปกรณ์มาครบเลยนะครับ แทบจะไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มเลยนะครับ การกางปีกนะครับ ก็ประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา เปลี่ยน นี่จะมีอีกชิ้นด้วยนะครับ ก็จะเป็นที่เขี่ยเหรียญนะครับของ คอเมดันหรือเซลเมดันนะครับ ก็จะใช้เขี่ยนะครับ เซลเมดันนะครับ ก็จะมีเป็นเซลเมดันของ คูวากาตะนะครับไลออน ชาชิ ไซ ทากะคุจกุคอนดอร์เลยนะครับ เป็นเซลเมดันของโอสนะครับ ต่อมาเราจะมาเปลี่ยนขาให้คุณผู้ชมดูกันเลยนะครับ นี่ผมก็ไม่เคยเปลี่ยนเหมือนกันครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดูพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ L นะครับ มันจะมีบอกข้างอยู่ตรงนี้ครับ เป็นตัว L แสดงว่าเป็นข้างซ้ายนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นข้างขวาเนี่ยตัว R นะครับ เป็นข้างขวา เราจะไม่เห็นนะ ข้างซ้ายของโอ๊ตทาจาดอนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนพร้อมๆกันเลยนะครับ มันต้องดึงใช่ไหม กลัวหักมาก <laughs> ลงทุนนะครับ อย่าหักนะ มันถอดตรงไหนเนี่ย ตรงนี้เหรอ คุณผู้ชม โอ้ยรอดครับรอด ยังอยู่ เราจะใส่ คอนดอเล็กให้ผู้ชมนะครับ นี่ก็จะเป็นจอยนะครับ เสียบไปเลย ได้สักทีครับคุณผู้ชม กว่าจะได้ เรียบร้อยครับ สำหรับโอส Tajadol Combo นี่ได้แล้วคอนดอเล็กนะครับ จ้า วิธีการแกะนะครับ เราก็น่าจะแกะจาก รอยข้างๆนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แกะไม่ยากนะครับ เราก็จะใส่ part นี้ลงไปนะครับ นี่ ประมาณนี้ เราจะเอาปีกมาใส่กันนะครับ การต่อนะครับก็จะมีเป็นจอยนะครับ ของปีกนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ก็เสียบลงไปเลย ได้สักทีนะครับคุณผู้ชม ก็คือเราจะ มันต้องค่อยๆหมุนๆไปนิดนึงนะครับ เพราะถ้าเป็นของใหม่มันจะเสียบไม่ค่อยเข้านะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ แล้วก็หักชืบลงไป ผมใส่ถูกด้านไหมไม่แน่ใจนะครับ รู้สึกจะผิดหรือเปล่า ว่าถูก ผิดด้านดิ ผิดด้าน อ้ายเกือบหัก โอ้โหเสียวมากเลยตัวนี้ เอาใหม่เอาใหม่ ด้านนี้ด้านนี้ ลองค่อยๆหมุนนะครับ ได้แล้วด้านนี้ โอเค ชืบมา อีกด้านหนึ่ง ลงได้นะ ได้แล้วครับคุณผู้ชม นี่ ก็ได้ด้านหลังประมาณนี้นะครับ ในการ โชว์ปีกนะครับ เป็นไง โอ้โห สวยมาก ช่า ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการ รีวิวนะครับ Kamen Rider OOO Tajadol Combo นะครับ เดี๋ยวเราจะไปชม ภาพแอคชั่นมันๆของเจ้าตัว figure ตัวนี้กันเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชม ที่ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel 13 Toy Review ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
タイジャクソン運命クロスする今タイジャクソン空へ高く舞い上がるタイジャクソン運命回り出したらメダル羽ばたく奇跡の力ここに。